ทีนี้พวกนี้เป็นบุคคลพวกที่สาม จากนั้นเนี่ย พระอานนท์ก็ถามพระพุทธเจ้าว่าพระพุทธเจ้าสามารถไหม ที่จะจำแนกสามบุคคลเนี่ยออกเป็น บุคคลอื่นอีกนะหรือ เป็นบุคคลอื่นที่มาเปรียบเทียบกับสามบุคคลจำพวกนี้พระพุทธเจ้าก็บอกสามารถ ท่านก็เลยบัญญัติขึ้นมาอีกสามบุคคล ทีนี้อีกสามบุคคลเนี่ย พระองค์ก็บอกอย่างนี้ กุศลธรรมก็ดีนี่ กุศลธรรมก็ดี อกุศลธรรมก็ดีของบุคคลนี้มีอยู่ สมัยต่อมาท่านก็กำหนดรู้ใจด้วยใจจึงรู้บุคคลนั้นอย่างนี้ว่า นะกุศลธรรมของบุคคลเนี้ย หายไป กุศลธรรมของบุคคลนี้หายไปแล้ว อกุศลธรรม เกิดขึ้นมาแทน กุศลธรรมเกิดขึ้นมาแทน ทีนี้กุศลมูลเนี่ยทีนี้ท่านเริ่มใช้ อินทรีย์แล้วนะการกำหนดรู้อินทรีย์ กุศลมูลที่เขายังตัดไม่ขาดเนี่ยมีอยู่ อันนี้เป็นความสำคัญเพราะเป็นการดูอินทรีย์ แม้กุศล แม้กุศลมูลนั้น ก็ถึงความถอนขึ้นทั้งหมด พอท่านไปดู กุศลมูล ที่คนคนนี้ยังตัดไม่ขาดเนี่ย แต่พอดูแล้วดันเห็นว่ากุศลมูลเนี่ยถอนขึ้นทั้งหมด พระองค์ก็พยากรณ์ว่าบุคคลนี้จะเป็นผู้เสื่อมต่อไปเป็นธรรมดาด้วยประการฉนี้ อันนี้ก็อาจจะเป็นพระเจ้าชาติศัตรูก็ได้ใช่ไหม เป็นไปได้เนี่ย นะเพราะอันนี้ดูจะแรง นะดูจะแรงกว่าว่า ทำให้ กุศลมูลที่เขามีอยู่เนี่ยเพิกถอนหมดเลย นะ <coughs> จากนั้นพระองค์ก็ อุปมานะพออุปมาเสร็จนะพระองค์ก็มาปิดท้ายนะ แต่อุปมาตรงนี้ มีการเพิ่มอุปมา นอกเหนือจาก นะ ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นถ่านไฟ แล้วก็นอกเหนือจากเรื่องของเมล็ดพืชหรือถ่านไฟแล้วเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องของพระอาทิตย์นะที่ขึ้นและตก แล้วก็เหมือนกับการรับประทานอาหารในเวลา กลางคืนนะ จากนั้นพระองค์ก็มาปิดท้ายว่า เรากำหนดรู้ใจด้วยใจของบุคคลบางคนในโลกนี้กุศลธรรมก็ดีอกุศลธรรมก็ดีของเขามีอยู่นะ แล้วพอมาดูอีกทีเนี่ย กุศลธรรมของเขาเนี่ยบุคคลเนี้ยหายไปแล้ว นะ แล้วอกุศลธรรมเนี่ยของเขาเนี่ยปรากฏขึ้น นะ แต่กุศลมูลของเขาเนี่ย ที่ตัดไม่ขาดเนี่ยยังมีอยู่ อันนี้พระองค์ใช้อินทรีย์ความสามารถเฉพาะพระพุทธเจ้าดูละ แม้กุศลมูลที่ยังตัดไม่ขาดเนี่ยนะ ก็ถึงความเพิกถอนขึ้นทั้งหมด อันนี้แหละ คนคนนี้ จะไป เป็นผู้เสื่อม นะคนนี้จะเสื่อมต่อไป นะ ทีนี้ดูบุคคลพวกที่ห้า บุคคลพวกที่ห้าก็เช่นเดียวกันท่านกำหนดรู้ใจด้วยใจของบุคคลแล้วก็เห็นว่ากุศลธรรม นะ กุศลธรรม อกุศลธรรม นะก็เกิดขึ้น นะเป็นปกติ นะ ต่อมาก็กำหนดรู้ใจด้วยใจต่อของบุคคลเดียวกันนี้ต่อไปอีกว่า นะ อกุศลธรรมของคนนี้หายไปแล้ว นะ กุศลธรรมเกิดขึ้น นะ กุศลเกิดขึ้นเฉพาะหน้าอย่างเนี้ยกุศลเกิดขึ้นละ พอการดูครั้งที่สอง แต่พระองค์ก็จะ ย้อนกลับไปดูอกุศลมูลด้วยอินทรีย์นะ ว่าอกุศลมูลที่ยังตัดไม่ขาดมีอยู่ไหมนะปรากฏว่ายังมีอยู่ นะ อกุศลมูลที่ยังตัดไม่ขาดมีอยู่ แล้วก็ แม้อกุศลมูล นะ แม้อกุศลมูลนั้นก็ ถึงความถอนขึ้นทั้งหมด คนนี้ยังอยู่ในกลุ่มเดิมไหม คนนี้กลุ่มใหม่แล้วนะ กุศลมูลอันที่สี่ในกุศลมูลที่เขายังตัดไม่ขาดมีอยู่ใช่ไหม นี่ต้องเป็นอกุศลมูลที่ยังตัดไม่ขาดมีอยู่ถูกต้องนะ กุศลที่ยังตัดไม่ขาดมีกุศลนั้นก็ถึงความถอนขึ้น อันนี้อกุศลที่ยังตัดไม่ขาดมีอกุศลนั้นก็ถึงความถอนขึ้นนะ แล้วเมื่อกี้ก็คือ จะเสื่อมต่อไป อันนี้ก็จะต้องเป็นไม่เสื่อมต่อไปถูกต้อง เพราะเรากลัวเขาแปลผิดแล้วเราก็ผิดตามเข้าไปอีกนะ เลยต้อง เช็คกลับไปกลับมานะ เขาก็จะ อันนี้จะเสื่อมต่อไปเป็นธรรมดา ไม่เสื่อมต่อไปเป็นธรรมดา นะ นะ อันนี้คือบุคคลพวกที่ห้า นะและพระองค์ก็ยกอุปมา จาก การยกอุปมาเสร็จพระองค์ก็มาปิดท้ายเหมือนเดิมว่ากุศลธรรมอกุศลธรรม ของคนคนนี้มีอยู่นะ สมัยต่อมาพระองค์ก็กำหนดรู้อีกว่า อกุศลเนี่ยของคนเนี้ยหายไปแล้วนะ แล้วกุศลธรรมก็เกิดขึ้นนะ เหมือนคนเนี่ยเราเห็นเขาเพิ่งฟิตทำความดีขึ้นมาเนี่ยนะ กุศลธรรมก็เกิดขึ้นแต่ปรากฏว่า อกุศลมูลของเขาเนี่ยที่ยังตัดไม่ขาด มีอยู่นะ นะ และด้วยอกุศลมูลที่เขายังตัดไม่ขาดเนี่ย ก็ นะ อกุศลมูลนั้นเนี่ย นะ ก็ถอนขึ้นทั้งหมด กุศลเกิดปรากฏขึ้นเฉพาะหน้าอันนี้เป็นคนเดิมหรือเปล่าเนี่ย ยังคนเดิมอยู่นะ ยังคนเดิมอันนี้ปิดท้ายใช่ไหม คนที่ห้าปิดท้ายของคนที่ห้านะ อกุศลที่ยังตัดไม่ขาดมีอกุศลที่ยังตัดไม่ขาดมี อกุศลนั้น อกุศลนั้นก็ถูกถอนขึ้นทั้งหมด อกุศลนั้นถอนขึ้นทั้งหมด บุคคลนี้ ไม่เสื่อม แต่ก่อนที่จะ อกุศล ไม่ขาดเนี่ยอกุศลที่ไม่ขาดถูก ถอนเนี่ย กุศลธรรมเกิดขึ้นไหม อันนี้กุศลธรรมเกิดขึ้นนะเหมือนกัน อกุศลหายไป กุศลเกิดขึ้นเฉพาะหน้า แล้วอกุศลมูลที่ยังตัดไม่ขาดมีอยู่แม้อกุศลมูลนั้นก็ถูกถอนขึ้นทั้งหมด นั่นแสดงว่ากุศลธรรมที่ปรากฏขึ้นต้องเป็น กุศลธรรมที่แรง สามารถถอน อกุศลมูลทั้งก้อนได้ นะคนคนนี้ก็เลย ไม่เสื่อมต่อไปเป็นธรรมดานี่ นะ คนนี้จะไม่เสื่อม อันนี้ก็คือ พวกที่ห้า ซึ่งเท่ากับพระพุทธเจ้าเนี่ยก็กำลังเท่ากับไล่ขึ้นแล้วเพราะเดี๋ยวจะไล่ไปถึงพวกปรินิพพานใน ทิฏฐธรรม นะ เท่ากับว่า พวกแรกภาพรวมก็จะต้องเป็นพวกเสื่อมแล้วก็ต่อมาก็ต้องไม่เสื่อมแล้วต่อไปก็ปรินิพพาน ส่วนพวก สามกลุ่มแรกพระพุทธเจ้าก็จะไล่ลงไปนรกใช่ไหม ดังนั้นพวกแรกก็จะต้องไม่เสื่อมแล้วพวกหลังก็จะต้องเสื่อมแล้วก็จะต้องไปนรก ดังนั้นภาพรวมก็เป็นตรรกะที่เรียงกัน นะภาพย่อยก็เป็นตรรกะที่เรียงกันทั้งหมด นี่คือลักษณะของคำพระศาสดาจะเป๊ะมาก นะ เราลองคิดดูแต่คนธรรมดาพูดอย่างนี้ไม่ได้ <laughs> ไม่มีทางเลยนะ พวกเราฟังตามแกะตามนี่ ยังงงเลยนะ เล่นกันนานน่ะ นะ นี่ขนาดฟังมาแล้วหลายรอบนะเนี่ย นะ